สวัสดีครับ ร้ายสาระมาอีกแล้วนะฮะผม ชัดไหม เวอร์โฟน 1800 ดิจิตอลนะฮะ <laughs> นะครับวันนี้ก็นะฮะชมเขาเรียกอะไรของที่แจกฟรีเขาบอกเป็นแจกฟรีนะครับดูพระนะไม่ต้องดูเล็บ เพราะว่ายังไม่ได้ตัดเล็บ <laughs> อ่ะนะครับลูกอมนะครับ ลูกอมชานหมากนะครับหัวใจพระศิวลีนะครับลูกอมชานหมากหัวใจพระศิวลีเดี๋ยวออกมาก่อน เหลืองๆอย่างนี้นะฮะด้านในก็จะมี ซองอย่างนี้มาด้วยมีรูปถ่ายของท่านมาด้วยนะครับของหลวงปู่ทิม ไหน หลวงปู่ทิมวัดพระขาวนี่ ชึบ หลวงปู่ทิมวัดพระขาวมาพร้อมซองอย่างนี้แหละนะครับไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่าน่าจะแท้อยู่หรอกมั้งเพราะว่าอายุ ถุงก็เก่าใช้ได้อยู่นะครับมาอย่างนี้ด้วยนะครับผม เป็นเขาเรียกอะไรเป็น ลูกอมที่แจกฟรีเขาบอกลูกท่านเนี่ยตั้งใจสร้างแล้วก็แจกฟรีนะครับผมแจกฟรีสำหรับ ลูกศิษย์ลูกหาที่ไปร่วม เขาเรียกอะไร เดี๋ยว ที่ไปร่วม สร้างอะไรสร้างโบสถ์หรือสร้างอะไรบุญอะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้นะครับผมอ่ะ นะครับลักษณะนะครับก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับกลมๆนะครับแล้วก็เป็นพระปิดตาทำเป็นรูปพระปิดตา เขาเรียกพระควัม อะไรนะพระปิดตามหาลาภเนี่ยปิดเฉพาะคัดด้านบนเนี่ยนะฮะเป็นลักษณะเหมือนพระปิดตานะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็น คาถาหัวใจพระศิวลีนะครับคาถาหัวใจพระศิวลีนะครับณชาลิติ นะครับณชาลิตินะครับเป็นคาถาหัวใจพระศิวลีแล้วก็จะมีหลวงปู่ทิมนะครับวัดพระขาวกำกับไว้ด้วยชัดไหม นะครับณชาลิตินะครับหลวงปู่ทิมวัดพระขาวหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับปั๊บอย่างนี้เขาบอกว่านะครับตามข้อมูล หรือตามความเป็นไปเป็นมาเนี่ยนะครับเขาบอก วัตถุมงคลที่ขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งนะครับของหลวงปู่ทิมนอกจากพระคุณแผนแขนอ่อนแล้วเนี่ยเอาล่มพัดไปทางไหนอีกเนาะ <laughs> นะครับนอกจากบรรดาพวกพระขุนแผนแขนอ่อนหรือรูปหล่อของท่านหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับวัตถุมงคลที่ขึ้นชื่อมากก็คือ เขาเรียกอะไรนะลูกอมชานหมากนี่แหละแต่ว่าก็จะมียุคแรกนะ มียุคแรกแล้วก็มีมาทำอันนี้เป็นปี51นะครับปี51จะสร้างปี51แต่ว่ามันจะมียุคแรกที่ว่าท่านแบบเคี้ยวหมากแล้วก็คายออกมาแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ไปเก็บเอาแล้วก็จะมีแบบว่าที่เป็นแบบ เป็นลูกอมเลยเป็นลูกอมเป็นชานหมากเลยนะครับก็จะเป็นอีกแบบรุ่นเก่านั่นแหละนะฮะเขาก็อันนั้นก็นิยมมาแล้วก็มีประสบการณ์นะครับส่วนอันเนี้ยนะฮะจัดสร้างปี 2551 นะครับทันท่านอยู่นะครับเพราะท่านละสังขารปี 52เดี๋ยวท่านละสังขารปี 52 อันนี้ท่านน่าจะทำท่านน่าจะทำทิ้งทวนหรือเปล่า <laughs> ผมก็ไม่ได้เจาะลึกไปขนาดนั้นนะครับเพราะท่านละสังขารปี 52 อันนี้สร้างปี 51 นะครับเป็นทำการแจกฟรี นะครับแจกฟรีนะครับส่วนผสมก็เป็นชานหมากนะครับชานหมากของท่านนี่แหละนะครับผสมกับ ผงพุทธคุณต่างๆนะครับผงพุทธคุณต่างๆนะครับกล้วยน้ำว้าดิบแล้วก็น้ำผึ้งนะครับบดผสมกันประสานกันมาเป็นแบบนี้ แล้วก็กดมาเป็นรูปพระปิดตาแบบนี้นะครับผม ก็ อำนวยนะครับอำนวยในเรื่องของโภคทรัพย์อำนวยโชคลาภนะครับโภคทรัพย์นะครับลาภเมตตาโชคลาภนั่นแหละพุทธคุณนะครับ แล้วก็ขึ้นชื่อนะครับมาตั้งแต่ ยุคแรกๆนะครับแล้วก็มารุ่นนี้เขาบอกก็ประสบการณ์ดีนะครับประสบการณ์ดีสำหรับคนที่ จะค้าขายนะครับจะค้าขายจะเจรจาค้าขายในด้านเรื่องเมตตาต่างๆแม้กระทั่งการเขาเรียกกันนะค้าขายอะไรให้เกิดโภคทรัพย์อำนวยโชคลาภนะครับก็มีประสบการณ์ดี นะครับแล้วก็ตอนนั้นแจกฟรีเนาะยังไม่มีราคาทุกวันนี้ไม่รู้ว่าราคายังไงนะน่าจะซื้อกันในราคาหลักร้อยนี่แหละแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเท่าไหร่ แต่อันนี้ไปเจอในกองนะฮะกองที่ออกนอกพื้นที่ นะกองก็เลยเก็บมานะครับเพราะว่า เป็นแปลกๆเป็นแบบหลวงปู่ทิมก็แปลกๆดีนะครับผม หลวงปู่ทิมก็เป็นศิษย์หลวงพ่อสังวัดน้ำเต้าไหมถ้าจำไม่ผิดนะ สืบสายพุทธคมมาจากสายอยุธยานั่นแหละหลวงปู่ทิม นะครับศึกษาพุทธคมจากหลวงพ่อสัง ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ ศึกษาพุทธคมมาจากหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกอะไรจำได้อยู่นะครับเพราะว่าถ้าหลักๆจริงๆก็ที่เขาแบบถ้าเรารู้จักกันก็เป็น สืบสายพุทธคมเขาเรียกร่ำเรียนพุทธคมมาจากหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก แล้วก็หลวงปู่สด วัดปากน้ำหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนั่นแหละที่ว่า พระผงของขวัญที่ว่าราคาแพงๆนั่นแหละนะครับผมก็ ถือว่าท่านก็ เขาเรียกอะไรนะศึกษาจนแตกฉานในด้านของพุทธคมต่างๆแล้วก็มาสร้างวัตถุมงคลที่ มีพุทธคุณโดดเด่นแล้วก็ เขาเรียกนะสำลิดผลนะครับนำไป บูชาติดตัวเนี่ยสำลิดผลกันอย่าง มากมายในบรรดาลูกศิษย์ทั้ง ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับในต่างประเทศเขาก็นิยมนะมาเลเซียนะครับมาเลเซียสิงคโปร์ นะครับไต้หวันฮ่องกงนะครับต่างประเทศก็จะศรัทธา นะครับหลวงปู่ทิม ลูกศิษย์ลูกหาก็เยอะด้วยเหมือนกันโดยเฉพาะชาวมาเลเซียเพราะผมดูในรายการอะไรรายการไอของ ที่เขาสัมภาษณ์จำไม่ได้ของพี่หนุ่มคงกระพันหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดก็อภัยเพราะว่าเคยเห็นไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับ วัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมอยู่นะครับเพราะว่ามีลูกศิษย์ทางต่างประเทศนั่นแหละเขานิยมวัตถุมงคลหลวงปู่ทิมนะครับเพราะว่าเขาทำธุรกิจเนาะต่างประเทศเขาทำธุรกิจมาเลเซียสิงคโปร์ไต้หวันเขาทำธุรกิจเขาบอกว่านำไป บูชาแล้วเวลาเขาทำธุรกิจเขารู้สึกว่าคล่องตัวนะครับรู้สึกว่าคล่องตัวขึ้นเจรจาอะไรดีขึ้นค้าขายดีขึ้นเขาก็เลยนิยมวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับหลวงปู่ทิมก็ ในรุ่นต่างๆก็ไม่รู้ว่าวัตถุมงคลจะราคาเท่าไหร่ผมก็ไม่ใช่สายตรงไม่ได้ทำการซื้อขายพระเป็นหลักก็ไม่รู้หรอกนะครับผมว่าราคาเท่าไหร่แต่ว่า ในการแบบว่าทั่วไปก็แบบก็มีเจอเยอะนะวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมแต่ว่าก็ไม่ได้มีราคาแพงมากนะครับอย่างขุนแผนแขนอ่อนก็ไม่รู้แต่ก่อนเช่าองค์ละไม่กี่ร้อยอ่ะ 200-300 ไหมสมัยปี444หรือปี44หรือปีอะไรเนี่ย เคยนั้นอยู่เคยมีอยู่องค์นึงแต่ว่าปัจจุบันก็ไม่ได้มีแล้ว นะครับแต่ทุกวันนี้ก็ไม่รู้ว่าเช่าหากันยังไงแต่กับขุนแผนแขนอ่อนเขาบอกมีประสบการณ์ดีนะครับผมแล้วก็ชานหมาก อันนี้เป็นแจกฟรีปี51นะครับแต่ว่าเขาว่าเป็นหนึ่งใน วัตถุมงคลที่ขึ้นชื่อนะครับของ หลวงปู่ทิมวัดพระขาวเนี่ยคือชานหมากนี่แหละแต่ว่าจะเป็นรุ่นแรกๆที่เขาเช่าหากันแพงแต่อันนี้เป็นรุ่นที่แจกก็น่าจะสร้างเยอะอยู่หรอกเพราะแจกลูกศิษย์ลูกหาในงานบุญอะไรสักอย่างจำไม่ได้ปี51นะครับน่าจะแจกเยอะอยู่นะครับก็เลยราคาก็น่าจะไม่แพงนะครับซื้อขายกันก็น่าจะอยู่ที่หลักร้อยแหละนะครับ 200-300 มั้งหรือยังไงหรือแพงกว่านี้หรือยังไงผมก็ไม่ทราบเนาะเอาเป็นว่าเอาแบบพูดกันง่ายๆเข้าใจกันง่ายๆก็นี่แหละหลักร้อย300บวกลบลบเอาลบเท่าไหร่บวกเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับหรือยังไง นะใครมีข้อมูลสายตรงไม่รู้ว่าเช่าหากันยังไงเนาะผมก็ไม่ได้ทราบเหมือนกันเพราะอันนี้ผมไม่ได้เช่าแบบต่อมือมาไงมันเป็นการเขี่ยกองประคองชีพ นะครับเขี่ยมานะครับเพราะว่านี่เห็นมาแบบซองอย่างเงี้ยแล้วก็ ไม่น่าจะเก๊เนาะ <laughs> โอ้ถึกปลอมซะหน่อยยังไม่ได้เช็คเลยนะ ยังไม่ได้เช็คเลยนะครับก็ นี่แหละอัดคลิปลงเลยนะครับมาแบบซองแบบนี้แล้วก็มีรูปถ่ายของท่านด้วยนะครับรูปถ่ายเนี้ยเราไปเลี่ยมพลาสติกก็ได้นะใครที่ศรัทธา ในตัวหลวงปู่ทิมแล้วก็เอาอันนี้ไปเอาสีวลีเนี่ยไปเลี่ยมเป็น3ห่วงนะครับเลี่ยมเป็น3ห่วงแล้วก็เอาไอ ภาพถ่ายท่านเนี่ยไปเลี่ยมพลาสติกก็ได้แขวนอย่างนี้ก็ได้นะครับเหมือนกับผมก็แขวนเป็นสามเหลี่ยมนะแต่ว่าไม่ได้เป็นลูกอมหรอกถ้าเราจะเลี่ยมแบบที่เป็นภาพถ่าย นะครับอันนี้เป็นพลาสติกนะแต่ว่าขอบอันนี้ผมเอามาใส่ทีหลังเฉยๆถ้าเราไปเลี่ยมเป็นกระดาษอันนี้เป็นกระดาษนะครับ อันนี้เป็นกระดาษถ้าเราจะเลี่ยมเนี่ยเราก็จะเลี่ยมเป็นพลาสติกลักษณะอย่างนี้นะครับลักษณะอย่างนี้ เราไม่ต้องจับขอบเหมือนผมก็ได้อันนี้ผมเอาขอบมาใส่เองแต่ที่จริงมันก็เป็นพลาสติกนี่แหละเลี่ยมพลาสติกมาอย่างนี้ นะครับแล้วก็ด้านบนเราก็ไปเลี่ยมแบบลูกอมลูกสะกดอ่ะไปหากรอบที่มันเป็นสามห่วงอ่ะเนี่ยอันนี้ไม่ได้เป็นของลูกสะกดนะครับแต่ว่าเป็นกรอบสามห่วงแล้วก็เลี่ยมอย่างนี้ก็ได้เนี่ย นี่นะ อวยก่อน <laughs> อวยหาหน้าพระก่อนนี่ เลี่ยมปุ๊บก็เป็นสามห่วงแล้วก็จะได้เป็น เนี่ยเป็นลักษณะการแขวนแบบเนี้ย แขวนสององค์นะแขวนสององค์ก็ได้ก็แขวนสองอย่างก็ได้นะครับเนี่ยเป็นลูกอมกับ เขาเรียกเป็นแผ่นภาพของหลวงปู่ทิมก็ได้นะครับผมน่าจะทำการปลุกเสกมาเหมือนกันแหละภาพถ่ายท่านเนี่ยมาพร้อมกับลูกอมน่าจะเป็นแบบใส่ซองแล้วก็ปลุกเสกหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแต่ก็แถมมานะเป็นภาพถ่ายสองหน้าด้วยนี่เห็นไหม ไม่ต้องแบบว่า แบบ เวลาสร้อยพลิกหรือตะขอมันพลิกไปพลิกมาเนี่ยเราไม่ต้องว่า หน้าพระจะไม่ได้ออกมาไงเห็นไหมอันนี้เป็นหน้าเดียวนะด้านหลังก็เป็นอย่างนี้นะฮะอันนี้เป็นให้มาเป็นสองหน้าเลยนะฮะนี่จะแขวนด้านไหนก็ได้นะครับนี่ แบบนี้นะครับผมก็จะแขวน แบบนี้เหมือนกันนะครับพระเยอะก็แขวนเยอะ <laughs> พระเยอะนะฮะ พระเยอะก็แขวนเยอะพระน้อยก็แขวนน้อยนะครับผม นะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบเนาะนะครับหัวใจพระศรีวลีนะก็บ่งบอกอยู่แล้วว่า พุทธคุณเนี่ยนะครับ หลวงปู่ทิมท่านก็เมตตาให้ลูกศิษย์ลูกหาให้ได้มาอาราธนาติดตัวเพื่อให้เกิด มงคลโชคลาภนะครับให้เกิดการอำนวยโชคลาภมงคลโชคลาภในการกิจการการค้าการขาย ในด้านต่างๆนะครับไม่ใช่ว่าโชคลาภในด้านการ เสี่ยงการ <laughs> ไปอะไรนะ การพนันอันนี้ไม่ใช่นะครับเป็นการทางการช่วยให้ เขาเรียกคนที่ไปทำมาค้าขายให้เกิดการคล่องตัวคล่องมือขึ้นนะครับถึงจะไม่รวยแต่ก็หมุนเงินทันว่ากันอย่างนั้นนะฮะผมนะครับผมเหมือนกับลูกค้าชาวต่างประเทศเขา บูชากันนี่แหละนะครับผมตามที่ในข้อมูลเนาะเขาลงไว้เนาะข้อมูลเขาลงไว้ว่า อย่างน้อยๆอะไรนะให้มีลูกชานหมากของฉันติดตัวไว้นะครับเวลาเพราะว่าความเขาเรียกนะพุทธคุณด้านเมตตามหานิยมของฉันก็ไม่ได้เป็นรองใครหลวงปู่ทิมว่าอย่างนั้นอย่างนั้นนะแล้วก็ติดตัวไว้เวลาเกิดเหตุการณ์คับขันอะไรเนี่ยให้นึกถึงท่านนะครับเวลาเกิดเหตุการณ์คับขันอะไรก็ให้นึกถึงท่านนะครับก็จะ เขาเรียกอะไรนะก็จะเกิดการคล่องตัวหรืออยู่รอดปลอดภัย นะตามข้อมูลเขาก็ลงไว้อย่างนั้นประสบการณ์เขาลงข้อมูลประสบการณ์ก็มีเยอะเขาลงไว้เยอะอยู่นะครับไปหาอ่านเอานะครับผมก็ไม่ได้เล่าแล้วยาว <laughs> ว่าเป็น3 ชั่วโมงสิแล้วบูนี่ <laughs> นะฮะราคาก็นั่นแหละก็ไปตกลงกันเองผมก็ไม่รู้ว่าเขาซื้อขายกันยังไงอันนี้ไปเจอในกองเพราะว่าเขี่ยกองใช่ไหมเขี่ยมาทั่วทิพย์ทั่วแดนนี่แหละเห็นไหมพระปิดตานี่ก็เขี่ยกองนะหาที่ยังไม่เจอหรอกที่แรกนึกว่าเป็นผงปูนพลาสที่แรกนึกว่าเป็นปูนพลาสเตอร์นะ ปูนพลาสเตอร์แต่ว่าส่องดูข้างในมันเป็นผงน้ำมันอะ เนี่ย ผงฟูๆอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นผงน้ำมันอย่างเงี้ยเห็นไหม ผงน้ำมันนะแต่ว่ามี ก็เรียกมีฟองของผงพุทธคุณอยู่ด้านหน้านะครับ นี่ ปุ๊บนี่ ยังหาที่ไม่เจอเลย ด้านหลังก็ไม่ได้บอกอะไรด้วยสิยันอะไรก็ไม่ได้บอก มาแป๊บๆทำมาอย่างนี้เลย นะพระปิดตาทำมาอย่างนี้เลยนะครับ <laughs> เขี่ยกองแล้วองค์ละ10 บาท20 บาทก็เขี่ยมาอันนี้ก็เขี่ยมาองค์ละ อะไร3 องค์ 100บอกอันนี้ก็แถมมานี่ไม่ได้นั่นหรอกแถมกลับมากับอันนี้นั่นแหละนะครับนะครับแอบเอาใส่ซองมา <laughs> แอบเอาใส่ซองมาให้เป็น3 องค์ไง ไม่ใช่จิ๊กนะขอแถมมาก็รู้ๆกันแหละนะครับก็เป็นลูกค้าประจำในเจ้าที่เขาเหมาพระมากอง เขาเหมาพระมากองเขาก็ไม่ค่อยได้คัดหรอกเขาคัดแต่พระหลัก พระที่เขารู้จักอย่างอื่นเขาก็เทกองไว้แล้วก็ไปเขี่ยเอานะครับเขี่ยเอา นะครับชอบอะไรก็ไปเขี่ยเอานะครับตาดีได้ตาร้ายเสีย พระย่อยนี่เยอะคนมองข้ามเยอะนะครับผม อันนี้ก็ ยังไม่มีไงผมยังไม่มีไอเขาเรียกอะไรลูกสะกดหรือลูกอมของ หลวงปู่ทิมก็เลยต้องเช่ามาแล้วก็เป็นพระที่เขาเรียกอะไรนะ เป็นพระที่ประสบการณ์ดีแต่ว่าท่านสร้างเยอะหรือเปล่าสร้างวัตถุมงคลเยอะอะไรอย่างนี้เปล่าราคาก็เลยไม่ได้ขึ้นสูงแต่รุ่นหลักๆรุ่นแรกๆขึ้นสูงอยู่แต่ว่ารุ่นทั่วไปอย่างเงี้ย ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับยังพอที่จะเก็บได้นะครับเก็บได้หรือเช่าหามา เขาเรียกนะมาพึ่งพุทธคุณคุ้มครองตัวได้ นะครับผมยังพอหาได้อยู่เยอะเลยนะครับหลวงปู่ทิมนะครับเยอะเลย ท่านสร้างเยอะอยู่นะครับ ดีนะแต่บอกท่านบอกว่า ดีนะจะได้ที่แจกฟรีเนี่ยทำเยอะแจกฟรีเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ไปเช่าพระ ให้เปลืองตังค์ท่านบอก ก็จะได้แบบว่ามีของดีไว้ อาราธนาติดตัวว่ากันอย่างนั้นนะครับผมอ่ะ นะครับโอเคนะครับก็คงไม่ได้ อะไรมั้งเนาะจำรูปแบบได้เนาะมันคงไม่ได้มีตำหนิอะไรให้ดูหรอกมั้งเนาะนะครับ มันมาอย่างนี้ด้วยแหละนะครับมาพร้อมซองอย่างนี้นะครับ ก็ โอเคนะครับ สำหรับลูก เขาเรียกลูกอมชานหมาก ที่เป็นวัตถุมงคลที่ขึ้นชื่อบรรลือนาม <laughs> ขึ้นชื่ออีกวัตถุมงคลหนึ่งของหลวงปู่ทิมนะครับผม อำนวยโชคลาภนะครับเมตตาแคล้วคลาดปลอดภัยโดยเฉพาะโดดเด่นเฉพาะเรื่อง โดดเด่นโดยเฉพาะโดดเด่นในเรื่องของ โภคทรัพย์นะครับอำนวยโชคลาภเอาใครที่ชื่นชอบในแนวเขาเรียกอะไรแนวนี้เนาะ ก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ หาบูชามาอาราธนาติดตัวกันได้เลยนะครับผมอ้าว นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมสวัสดีครับ